ราคาบ้านปรับสูงขึ้นทุกปี
หลักใหญ่ที่สุดจริงๆก็คือที่ดิน
อือหือ
ราคาที่ดินมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นตัวที่ดันราคาที่อยู่อาศัยให้สูงขึ้นจริงๆก็คือราคาที่ดิน
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาพบกับ Home Buyers Talk อีกแล้วนะคะ หญิงและพี่เตี้ยมค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาทอล์กกันถึงประเด็นที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าทำไมราคาบ้านถึงปรับเพิ่มทุกปี
อือหือ อือหือ
และ ทำไมมันสูงขึ้นตลอดตลอดเลย
อือหืออือหือ
อยากให้พี่เตี้ยมทอล์กแล้วก็เล่าให้ฟังหน่อยว่าเฮ้ยต้นทุนราคาบ้านมันมาจากอะไรแล้วทำไมเฮ้ยปีนี้เราเคยซื้อบ้านราคาสี่ล้านเป็นบ้านเดี่ยว
ครับ อือหือ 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 อืม
แต่ ถัดมาอีก สองสาม ปีสี่ล้านไม่มีแล้วกลายเป็น
อือหืออือหืออือหือ
หกเจ็ด ล้าน
อือหืออือหือ ก็เล่าเรื่องตัวเองให้ฟังนะสมัยทำงานใหม่ๆนานแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ ย้อนไปกี่ปีคะ
<laughs> ความลับความลับก็ประมาณปีสามสิบนะเริ่มทำงานก็เป็นนักข่าวสายอสังหานี่แหละ
ค่ะ
นะครับตอนนั้นซื้อทาวน์เฮาส์แถววังหินอ่ะ
อือหือ
สามแสนสาม นะครับยังไม่มีถนนเส้นนวมินทร์นะ นะครับ
ยังเข้าซอยไหนอะตอนนั้น
อ่าก็คือซอยนี่พอตัดถนนนวมินทร์มาก็อยู่ติดถนนนวมินทร์เลย
อือหือ ค่ะ
เกษตรนวมินทร์เนี่ยนะครับตอนนั้นซื้อก็ซื้อจากหมู่บ้านจัดสรรนะครับสามแสนสาม
อือหือ
พอถนนตัดมาก็ขายได้ล้านหนึ่ง
อือหือ
ก็เลยขยับขยายลูกโตก็ไปอยู่ที่ บ้านเดี่ยวแถววัชรพล
ค่ะ
ก็ซื้อมาประมาณสัก ประมาณสักน่าจะประมาณสักหกเจ็ดล้านจำไม่ค่อยได้ประมาณนี้นะครับไม่เกินสิบล้านนะครับไม่เกินสิบล้าน
ค่ะค่ะ อือหือ
ทุกวันนี้ก็คือว่าเราจะพบว่าแม้แต่หมู่บ้านที่อยู่ตอนนี้นะครับ ก็แบรนด์เดิมเข้ามาเปิดติดกันนะราคายังเริ่มต้นที่ยี่สิบล้าน
อือหือ
คิดดูถ้าก่อนสิบล้านขึ้นมาเป็นยี่สิบล้านไอ้นั่นก็คือวัชรพลนะ
โอ้โห ค่ะ
ที่สุขาห้าประมาณนั้นแล้วก็แถววังหินไม่ต้องพูดถึงว่า
อือหือ
แนวราบทำไม่ได้แล้วต้องเป็นคอนโดเท่านั้นนะครับเพราะว่าราคาก็น่าจะขึ้นมาเป็นตารางวาละเป็นแสนแล้วนะครับฉะนั้นถ้าถามว่า
อือหือ ค่ะ
ราคาที่ดินที่มันขึ้นเนี่ยหลักใหญ่ที่สุดจริงๆก็คือที่ดิน
อือหือ
ราคาที่ดินมันเพิ่มขึ้นนะครับราคาที่ดินกรุงเทพเคยพีคสุดเมื่อ สามสี่ ปีก่อนก็คือว่าที่ซอยหลังสวนตารางวาละสามล้านหนึ่งแสนบาท
ค่ะ
นั่นคือสูงสุดแล้วก็ตอนนี้ยังนิ่งอยู่
อือหือ
แถวทองหล่อก็ วาละล้านสองล้าน นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติละในในย่านใจกลางกรุงเทพจริงๆฉะนั้นเนี่ยราคาที่ดินมันดันขึ้นพอดันขึ้นมันก็ทำให้บ้านเนี่ยก็คือบ้านเดี่ยวก็สร้างไม่ได้ก็มาสร้าง
ค่ะ อือหือ อือหือ
บ้านแฝดก็มาสร้างทาวน์เฮาส์สุดท้ายสร้างไม่ได้
อือหือ
ก็ต้องขึ้นเป็นคอนโด
ค่ะ
ฉะนั้นตัวที่ดันราคาที่อยู่อาศัยให้สูงขึ้นจริงๆก็คือราคาที่ดินแล้วทีนี้ทำไมราคาที่ดินมันสูงขึ้น
อือหือ
ก็เพราะหนึ่งความต้องการมันเพิ่มขึ้นมีการลง infrastructure เราจะเห็นว่าเมื่อมีการตัดถนนก็ดีเมื่อมีความเจริญเกิดขึ้นการพัฒนาเอกชนก็ดีความหนาแน่นมากขึ้นราคาที่ดินก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือคือเหตุหนึ่งที่ราคาที่ดินขึ้นต่อมาก็คือค่าก่อสร้าง
ค่ะ อือหือ อือหือ ค่ะ
ค่าก่อสร้างขึ้นอย่างเช่น ช่วงเนี้ยเกิดสงครามรัสเซียยูเครนขึ้นมา เกิดวิกฤตพลังงาน ราคา น้ำมันบาร์เรลหนึ่งก็ร้อยกว่าเหรียญละก็ ทำให้ ต้นทุนขนส่งสูงขึ้น ต้นทุนขนส่งสูงขึ้นวัสดุทุกอย่างตั้งแต่ถมดินก็สูงขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะ
เหล็กสูงขึ้นตั้ง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างสูงขึ้นหมด ฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ครึ่งปีแรกก็ว่ากันว่าค่าก่อสร้างก็เพิ่มไปแล้ว แล้วแล้วแต่ลักษณะนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ ค่าก่อสร้างสูงขึ้น แต่ถ้าเทียบกับที่ดินแล้ว ผมก็ยังมองว่าที่ดินมันมันมีส่วนทำให้สูงขึ้นเยอะกว่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ จากที่หญิงเคยฟังข้อมูลมาเนาะจากที่พี่เตี้ยมบอกว่าเฮ้ยค่าก่อสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยต้นทุนที่ดินจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่า ล่าสุดนะคะมี developer เจ้าหนึ่งบอกว่าตอนนี้ต้นทุนที่ดินในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยปรับเพิ่มเป็น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าบ้านหลังหนึ่งที่คุณต้องจ่ายเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่ดินเนี่ยค่อนข้างเยอะเกือบครึ่งหนึ่งของราคาบ้าน หมายความว่าราคาที่ดินปรับเพิ่มสูงขึ้นตาม infrastructure ต่างๆ ตามระบบขนส่งมวลชน ห้างสรรพสินค้า การตัดถนนทุกอย่างมีผลกับราคาที่ดินหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่หลาย ๆ คนถามมาว่า เอ้ยอยากหาบ้านล้านหนึ่งหายากมากนะคะ แทบจะไม่มีเลย หรือแม้แต่คุณจะสร้างบ้านเองต้นทุนหนึ่งล้านเนี่ยก็ก็ได้หลังเล็ก ๆ ถ้าแบบซื้อบ้านจัดสรรเนี่ยราคาล้านกว่าๆเนี่ยเป็นทาวน์โฮมแล้วก็เป็นทาวน์โฮมที่ที่อยู่ชานเมือง เดินทางค่อนข้างไกลกว่าจะเข้ามาถึงตัวเมือง เพราะฉะนั้นราคาบ้านปรับสูงขึ้นทุกปี โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ทำเล ก็เนื่องจากราคาที่ดินที่ปรับสูงขึ้นรวมถึงค่าก่อสร้าง
ใช่ ฉะนั้นเราเราจะเห็นว่าราคาที่ดินมันจะดันบ้านออกไปเรื่อยๆ ขยายออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าราคาที่ดินแพงเนี่ย developer นักพัฒนาอสังหาก็ทำไม่ได้
ใช่
ก็ต้องซื้อชานเมืองออกไป
ถูก
หรือตอนหลังมีความต้องการอยู่ในเมืองนะครับหนึ่งขึ้นคอนโดแหละคำตอบนะครับ เพราะว่าคอนโดเนี่ย ที่ดินต่อตารางเมตรมันจะน้อยมากเพราะมันขึ้นหลายชั้นฉะนั้นต้นทุนที่ดินต่อต่อต่อ อาอาคารต่อตารางเมตรจะน้อยลง ยิ่งสูงก็ยิ่งน้อยลง แต่คนไม่อยากขึ้นแนวสูง ก็ทุกวันนี้เราจะเห็นเป็นทาวน์โฮมหรูๆซึ่งทุกวันนี้ก็มีทาวน์โฮม ยี่สิบสามสิบ ล้านนะก็คือเป็นเรือนแถวบ้านแถวนี่แหละ แต่ว่าทำหรูๆหน่อย ตอนนี้ก็ขึ้นแถวโซนรัชดาลาดพร้าวอะไรพวกนี้ขึ้นที ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หลัง แม้แต่เลียบด่วนก็กำลังจะมีขึ้น ก็คือคนไม่อยากไปนอกเมือง แต่ว่า เพื่อที่จะคุมราคาได้ฉะนั้นขนาดที่ดินก็เลยเล็กลง ก็เลยเป็นทาวน์โฮมหรูๆที่ดีไซน์มา แต่ถ้าต้องการที่ดินเยอะก็ต้องไปที่ดินนอกๆเมือง ฉะนั้นสัดส่วนที่ดินก็จะแปรผันไปเรื่อยๆ แล้วก็บางทีบางจุด ถ้าราคาที่ดินขึ้นมาสักวาละห้าหมื่นหกหมื่นบางทีมันก็ทำยากทำบ้านเดี่ยวก็ไม่ได้ทำทาวน์โฮมก็ยังแพง
ค่ะ
developer ก็ต้องขยับออกไปเรื่อยๆ ฉะนั้นมันก็จะเป็นวงขยายออกไปเรื่อยๆครับ
จะไปได้ไกลแค่ไหนคะพี่เตี้ยเพราะว่ากรุงเทพก็
อือฮึ
เอ้ย center มันอยู่กลางเมืองเนาะแล้วก็ขยายไปรอบๆ
อือฮึ
หรือว่ารอบๆเนี่ยมันยังมีพื้นที่ให้ให้ทำได้อีกเยอะ
มันมันมีสองขยักคุณหญิงก็คือว่า เดิมอ่ะ อ่าถ้าเดินทางโดยรถยนต์น่ะ
อือฮึ
ไปถึงรังสิตเนี่ยจนเกิดนิยายซีไรต์ครอบครัวกลางถนนน่ะคือใช้เวลาเดินทางเข้ามาทำงานเป็นสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยจนเกิดนิยายขึ้นมาคือมันลำบากมาก
อือฮึ ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยมันก็เกิดยุคใหม่คือยุครถไฟฟ้า ฉะนั้นการเดินทางก็จะเร็วขึ้นฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำให้พื้นที่ที่สร้างบ้านได้ก็ขยายออกไปอีก
อืม
นะครับอย่างเช่นสายสีเขียวไปลำลูกกาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็ขยายไปอีกแต่ราคาที่ดินก็ดันขึ้นมาอีกอยู่นั่นแหละนะครับก็คือดันดันขึ้นมาอีกฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เกิดรูปแบบที่อยู่อาศัยใหม่ๆ
อือฮึ
ขึ้นมาอีกนะครับฉะนั้นฉะนั้น มันก็ขยายไปเป็นละลอกละลอกก็เป็นวงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืม ก็คือรอบนอกกรุงเทพเนี่ยก็ยังมีเอ่อ โครงการที่อยู่อาศัยหรือว่าบ้านจัดสรรพัฒนาเติบโตได้อีกค่อนข้างหลาย
ครับ อืมอืมอืม อืม
หลายโครงการเนาะแล้วก็เอ่อมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมทุกอย่าง
ครับ อืม
ครบค่ะอืม
ใช่ใช่ อันนี้อย่างนั้นราคาที่ดินเนี่ยถ้าบริษัทบ้านจัดสรรที่เขาทำฉะนั้นเนี่ยต้นทุนใหญ่ราคาที่ดินค่าที่ดินค่าก่อสร้างแล้วก็ค่า
อือหือ
overhead
ก็ดำเนินธุรกิจได้ยากเนาะในในสถานการณ์ที่แบบทุกอย่างแพงหมดเลย
ครับ อืมอืม
คนซื้อบ้านก็ต้องซื้อของราคาแพงหรือว่า
อืม
developer เองก็ต้องซื้อที่ดินราคาแพงนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆเนาะว่าถ้าตอนนี้คุณอยากได้บ้านนะคะถ้าเป็นบ้านทาวน์โฮมเนี่ยต้องมีงบเลยนะอย่างน้อยคือ
อืม
สองถึงสาม ล้านบาทขึ้นไป บ้านเดี่ยวนะคะส่วนใหญ่ค่ะขึ้นกันไปที่ หกถึงเจ็ด ล้านบาทขึ้นไป
อืม
นะคะเพราะว่าโครงการใหม่ๆที่พัฒนาหรือว่าเปิดตัวเนี่ยบ้านเดี่ยว สี่ห้า ล้านหาได้ยากมากๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นบ้านแฝดเนี่ยยังพอมีอยู่ในเลนจ์ราคาแบบ
อืม อืมอืม อืม
สี่ถึงหก ล้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากจะได้บ้านเดี่ยวณปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยต้องมีงบอย่างน้อยเลยคือ
อืม อืม อืม
หกถึงเจ็ด ล้านบาท
อือฮึใช่ครับไอเนี่ยรูปแบบบ้านเนี่ยอยากอยากเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าที่มันเป็นรูปแบบบ้านต่างๆก็คือว่าเพราะคนทำบ้านขายเนี่ยเขาต้องคิดก่อนว่าคนจะซื้อได้ราคาเท่าไหร่
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับคนซื้อได้ราคาเท่าไหร่ซึ่งว่าคนซื้อได้ล้านหนึ่งเพราะคนผ่อนก็คือล้านละประมาณสักเจ็ดพันแปดพันเนาะเจ็ดพันแปดพันฉะนั้นเนี่ยเงินเดือนสองหมื่น
อือฮึ ค่ะ
ก็ผ่อนได้ประมาณหนึ่งในสาม ก็คือผ่อนสัก อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งในสามก็ผ่อนเจ็ดพันก็ซื้อได้ล้านหนึ่ง
อือฮึ
ก็คือตามลำดับฉะนั้นเนี่ยพอคนซื้อได้ประมาณแค่นี้ก็ต้องเอาที่ดินแบบนั้นมาทำบ้านให้ได้ฉะนั้นมันก็จะเกิดเกิดรูปแบบอันเนื่องมาจากราคาที่คนซื้อได้เพราะว่าถ้าถามทุกคนทุกคนก็อยากอยู่บ้านเดี่ยวหมดแหละ
ค่ะ อือฮึ อืม ใช่ค่ะ
นะครับเพราะมันมีพื้นที่สะดวกสบายไม่แออัดแต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดของรายได้ก็เลยเราซื้อได้แค่นี้ถ้าซื้อตรงนี้ก็เลยเป็นทาวน์เฮาส์
อือฮึ
นะครับถ้าซื้อตรงนี้ปุ๊บคนซื้อมา developer นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องทำเป็นบ้านทาวน์โฮม
อือฮึ ค่ะ
นะทำเป็นบ้านแฝด
อืม
นะบ้านแฝดก็พยายามให้เหมือนบ้านเดี่ยวให้มากที่สุดถัดไปก็ถึงจะเป็นบ้านเดี่ยวฉะนั้นเนี่ย
อืม
รูปแบบต่างๆก็เนื่องมาจากกำลังซื้อของผู้ซื้อนั่นเอง
ค่ะ
ที่นักพัฒนาก็ต้องทำให้สอดคล้อง
อือฮึ
ให้ตรงกับกำลังซื้อครับ
ใช่ใช่ค่ะอ่าพี่เตี้ยมพูดประเด็นเนี้ยหญิงนึกออกคือเหมือน
อืม
งบคนซื้อบ้านเนี่ยมีจำกัดแค่ก้อนหนึ่งแต่ว่า
อืม
developer หรือว่าผู้พัฒนาเนี่ยต้องไปทำยังไงก็ได้ให้เขาสามารถซื้อได้ในราคา
อืม นั่นอืมอืมอืม
ในราคาเท่านี้นะคะ สมมติมีงบอยู่ สาม ล้านบาทอยากได้คอนโดกลางเมือง เมื่อก่อนนี่อาจจะสัก ห้าสิบหกสิบ ตารางเมตร
อืมอืม
แต่ปัจจุบัน สาม ล้านเนี่ยซื้อได้แค่สัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบตารางเมตรไซส์มันจะเล็กลงค่ะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ก็คือจริงๆก็พูดพูดตามคอนเทนต์ประเด็นที่เราตั้งแหละว่าเฮ้ยทำไมบ้านราคาสูงขึ้น
อืมอืม
คือบางทีงบเท่าเดิมแหละที่เราซื้อแต่ว่าเราได้ขนาดที่เล็กลงไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าพื้นที่ใช้สอยนะคะสังเกตง่ายๆก็คือคอนโดนี่แหละปัจจุบัน
อืม อืมอืม อืม อืม
ต่อตารางเมตร เกือบแตะแสนละหรือซื้อคอนโดสองล้านเนี่ยได้ห้อง
อืมอืม
เนาะถ้าถ้าเป็น
อืม
ผู้มีอายุหน่อยก็จะบอกว่าห้องเท่ารูหนูอยู่ไปได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่คนรุ่นใหม่ก็จะ
อืมอืม อืม อืม
เอ่ออยู่ได้แล้วก็เน้นการเดินทางที่เชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่าย
ครับ
เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆก็เดี๋ยวอยากจะชวนพี่เตี้ยมคุยประเด็นถัดไป ในเรื่องของเอ้ยแล้วถ้าราคาบ้านหรือว่าราคาคอนโดปรับเพิ่มสูงขึ้นทุกปีแล้ว เราควรซื้อบ้านซื้อคอนโดตอนไหน หรือถ้าซื้อปีนี้ดีไหมยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยประเด็นนี้กันค่ะ